น่าจะเห็นกันไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างเนื้อตัวส่วนสูงต่างๆ นานาที่วัดกันมาของคู่สินสมุทรกับวิกเตอร์ครับ สินสมุทรบอกว่าผมกลับมาแล้วครับ สินสมุทรเตรียมบุกแหลกวิกเตอร์ หวังคว้าชัยเรียกคืนความมั่นใจเพื่อที่จะก้าวกลับไปสู่การชิงบัลลังก์แชมป์โลกครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับ วิเคราะห์เกมก่อนชกนะครับ สินสมุทรกลิ่นมีเจอกับทางวิกเตอร์เทคเซราครับ พูดถึงสินสมุทรก่อน สินสมุทรเนี่ยสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ส่วนวิกเตอร์เขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ส่วนสูงพอๆกันห่างกันแค่หนึ่งเซนเท่านั้น วิกเตอร์นักชกจากบราซิลวัย ยี่สิบหก ปี สินสมุทรก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ นักชกชาวไทยของเรา หลายคนยังจำติดตาในไฟท์ที่สินสมุทรแพ้ริเกนออเซล ซึ่งทำให้เขาเสียแทบจะทุกอย่างเลยก็ว่าได้ในไฟท์นั้น และครั้งนี้เขากลับมาแล้วครับ พูดถึงรูปเกมที่เขาเสียแชมป์ให้กับริเกนออเซลนะครับ คือก็โดน ต้องบอกว่าโดนหมัดนะครับ แต่ว่าสินสมุทรนะเกมก่อนนั้นคุมได้หมดแล้วนะครับ รูปเกมฝีมือต่างๆ นานา เพียงแต่ริเกียนนั้นอึดถึกทนจริงๆ แล้วก็ทนอยู่มาจนถึงจังหวะโอกาสทองของเขา แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ครับ ไฟต์นั้นทำให้สินสมุทรนี่หายไปยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นชกกันในศึกวันลุมพินี เก้า ครับ นับมาจนถึงวันนี้เป็นศึกวันลุมพินี ยี่สิบสี่ คู่ชกของสินสมุทรครับ วิกเตอร์ เทคเซรา วิกเตอร์ เทคเซราเขาชนะน็อกก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีไป รูปเกมเป็นยังไง วิกเตอร์ก็เสียเปรียบก้องไทยแลนด์แหละครับ แต่วิกเตอร์แกกลับมาได้ด้วยลูกอึดของแก แล้วแกก็มาชนะน็อกก้องไทยแลนด์ด้วยนะครับ ในยกที่สอง คือโดนไปเยอะพอสมควร แต่แข็งกว่าครับ แล้วก็อัดน็อกก้องไทยแลนด์ไปแบบโหดๆเลย ถือว่ามันก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยอึดถึกทนเหมือนกัน สู้กับสินสมุทรที่ไม่ค่อยอึดถึกทนเท่าไหร่ อ่า มันก็เลยเป็นคู่ที่น่าดูครับในวันนี้ แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าสินสมุทรที่ผ่านมวยดีๆมามากกว่า น่าจะต้องเป็นสินสมุทรแล้วครับที่กินไป ส่วนหลายคนออกมาให้ข่าวแล้วอย่างบอสชาตรีก็มองว่าเฮ้ยเชื่อว่าสินสมุทรจะกลับมาได้ในไฟต์นี้ เขาก็ถือว่าเป็นการจัดให้สินสมุทรเลยก็ว่าได้ และหากสมมติว่าเทคเซราชนะ เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะเขาจะได้ดาราคนใหม่ชาวบราซิล เพราะที่บราซิลก็ขายดีเหมือนกันนะครับสำหรับนักชกวันคนนี้ รูปเกมคาดว่าเทคเซราจะเป็นคนเดินบุกเข้าหาสินสมุทรถอยตั้งรับครับ เทคเซราเขาคงอ่านกินแหละว่าต่อยท้องสินสมุทร ส่วนสินสมุทรก็คงเล่นเชิงต่อยตามเกมตามระเบียบของตัวเองไป เว้นแต่จะมีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนมวยเป็นมวยสไตล์บู๊บุกเต็มที่ก็ต้องรอดูครับ คู่นี้นะครับชกกันกติกามวยไทยพิกัดน้ำหนักโคตรใหญ่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ มีบทสัมภาษณ์ของสินสมุทรนะครับพูดถึงวิกเตอร์มาฝากด้วย เขาบอกว่าวิกเตอร์เป็นนักมวยที่สู้เก่งครับ แต่ก็คิดว่ายังไม่เท่ากับริเกียนหรือนิกกี้โฮเกน พวกนั้นเขาโหดกว่าเยอะครับ แต่ในวันอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมได้ดูไฟท์เปิดตัวของเขากับก้องไทยแลนด์ ซึ่งก้องไทยแลนด์ไปถึงแชมป์ลุมพินียังแพ้เขาเลย ผมก็ต้องฟิตร่างกายให้ดีนะครับเพื่อที่เอาชนะเขาให้ได้ครับ สิ่งที่ต้องระวังคือหมัดของเขาและก็ลูกเจาะยาง เพราะเขาก็ชนะแชมป์ลุมพินีให้เห็นแล้ว ถึงผมจะมั่นใจแต่ยังไงก็ประมาทไม่ได้ครับ เพราะเขามีสไตล์การชกคล้ายกับผม ใครพลาดก็มีสิทธิ์ร่วงได้ ผมไม่ได้วางแผนอะไรเป็นพิเศษครับ แต่ผมจะไม่ปล่อยให้เขาบุกอยู่ฝ่ายเดียว ผมเองก็จะเดินเข้าหาและพยายามเน้นทุกอาวุธที่ออกครับ ผมจะพยายามโชว์ให้แฟนๆเห็นว่าผมกลับมาแล้ว